ในคลิปนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสองพ่อลูกสปีกเกอร์แมนได้ร่วมมือกันออกตามหารังของพวก Skibidi Toilet แต่สุดท้ายก็ต้องพบกับจุดจบที่น่าเศร้า ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูในคลิปกันเลยดีกว่า แต่ถ้าใครคิดว่าสปีกเกอร์แมนจะชนะก็กดไลค์กันด้วยนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ และถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ปีศาจหัวส้วมจะไปโผล่ที่ห้องน้ำบ้านคุณ รีบกดไลค์เร็วเข้า มันกำลังมาแล้ว มา จากความเดิมตอนที่แล้ว
เฮ้ย ทำไมมีเด็กถูกทิ้งอยู่ตรงนี้เนี่ย อ่าไม่ต้องกลัวนะหนูไม่ต้องกลัวไปไปไปอยู่ไปอยู่กับป๊าป๊าดีกว่า
ถึงคุณพ่อจะเลี้ยงดูเรามาตั้งนาน แต่บางครั้งคุณพ่อก็ชอบทำตัวแปลกๆ ชอบพูดคนเดียวว่าฉันจะจัดการพวกแกไม่ให้เหลือสักตัว แถมคุณพ่อก็ยังเกลียดส้วมเข้าไส้อีกต่างหาก จนถึงขั้นไม่ให้มีส้วมสักอันอยู่ในบ้านเลย แล้วคุณพ่อหายไปไหนเออเสียงระเบิดเหรอ เฮ้ยตัวอะไรอะเฮ้ย โอ๊ย ตัวอะไรก็ไม่รู้สู้กัน เจ้าหัวส้วมก็โหด เจ้าตัวสีแดงก็โหด เฮ้ยฮะเฮ้ยเขาฮะ ฮะป๊าป๊าป๊าแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย
แต่แต่มันคือเมื่อคือเมื่อกี้มันคืออะไรป๊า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 อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะทำไม
แล้ว
ป๊าป๊าเป็นตัวสีแดงแดง
แล้วลูกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ไหนไหนลูกก็รู้ความจริงแล้วพ่อมีข้อเสนอมาให้ลูกลูกอยากเป็นเหมือนพ่อไหมนี่คือเลือดของพ่อถ้าลูกกินเข้าไปปุ๊บลูกจะมี ดี เอ็น เอ เหมือนกับของพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยป๊าป๊าหนูหนูเป็นร่างจิ๋วป๊าป๊าไปแล้วเราจะไปสู้กับเจ้าหัวส้วมใช่ไหมป๊าป๊าเราจะไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันกัน
ใช่แล้วลูกไปตามมาเลย
โอเคป๊าแล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ยคือหนูอยู่แต่ในบ้านหนูไม่รู้เลยว่าเราต้องไปไหนเนี่ยป๊าเราจะตายไหม
ไม่ตายไม่ตายบอกเลยไม่ตายลูกตามพ่อมาตามพ่อมา
โอเคงั้นหนูจะไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้แหละป๊าป๊า
เออใจเย็นลูกใจเย็นอย่าเพิ่งซ่าอย่าเพิ่งซ่ากลับมานี่ก่อน
อะ ทำไมอ่ะป๊าก็เราจะไปฆ่าหัวส้วมไม่ใช่หรอป๊าจะต้องใจแข็งสิ
ไม่ลูกพ่อจะบอกว่าตอนนี้ลูกไม่มีอาวุธ
เออเออก็จริงป๊าหนูไม่มีอะไรในตัวเลยอะหนูจะเอาอาวุธมาจากไหนอะหนูไม่มีเลยนะ
นี่นี่นี่พ่อพ่อมีอยู่พ่อมีอยู่พ่อมีอาวุธสำสำรองอยู่ลูกเคยลูกเห็นลูกเห็นตรงมือซ้ายพ่อไหมที่มันมีอะไรติดอยู่เนี่ย
นี่ นี่ ว้า เห็นหนูก็มีแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยอะ
อืมใช่นั่นแค่ของตกแต่ง
เอาเอาเอา
นี่ลูกอาวุธของจริงคือนี่
ว้าอะไรเนี่ยฟ้าทำไมเยอะจังเลย
มันคือปืนลูกรู้จักปืนไหม
อะไรวะเนี่ย ปืนเหรอยังโอ้
ใช่อุ้ยใจเย็นลูก
เจ๋งจังเลยเนี่ยมันคือปืนใช่ไหม
ใช่ลูกมันคือปืน
แล้ว อันนี้คืออะไรอะ
นะตามพ่อมาลูกตามพ่อมา
โอเคป๊าป๊าเราจะไปจัดการหัวช่วงกันยูฮูไปกันป๊าป๊า
เอ้ยเอ้ยลูกลูกหนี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 มันมีมันมาแล้วมันมาแล้วระวังลูกใจมันลูกใจมัน
จึ๊บจึ๊บ อะไรอ๋อ ฮะ ฮะ
นี่แน่
ลูกจัดการมัน
นี่แน่อย่ามายุ่งนะจะฮึบระเบิดเจอระเบิดแน่
อืมนั่นแหละระเบิดนี่นี่ระเบิด่
นี่แน หู
เอ้ยมันเล็งแต่ลูกอ่ะทำไมมันเล็งลูกอ่ะ
อ้า
นี่โดนไป โดนไปโดนไป
กลัว เฮ้ย
อืมนี่โดนระเบิดอ๋อไม่ใช่อันนี้ปืนนี่หว่าไม่ใช่ระเบิด
แล้วแล้วทำไมอยู่ๆมันก็ออกมาป้าจากรูนั้นด้วย
มันชอบมันชอบมันชอบเกิดที่ซอกแคบๆอะลูก
น่า น่ากลัว อ๋องั้นก็แปลว่าบนถนนก็ไม่ปลอดภัยไปอีกเลยนะสิป๊าป๊า
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองซ้ายมองขวาตลอดนะลูก
มองซ้ายอ๋อนี่มองขวาเนี่ยมองซ้ายอะอะป๊า
เอ้ยทำไมมันตัวใหญ่ลูกลูกลูกถอยถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ป๊า หนูกลัวเหมือนมันจะ
ลูก ถอยถอยไปไอไอเจ้านั่นมันคือ
มันทำอะไรอยู่อ่ะ
super ultimate ultra big big บึ้ม Speakerman เอ้ยไม่ใช่อันนั้นพวกเรานี่หว่า
อะ
ไม่ Speak
ใช่ป๊าแล้วเป็นสปีกเกอร์แมน
Skibidi Toilet ชื่ออะไรไม่รู้ช่างเถอะลูกลูกถอยมา
ไอ้กลัว
ลูกถอยมาลูกถอยมา เดี๋ยวพ่อจัดการเอง
หนูจะเป็นผู้ชมดีๆนะ
เดี๋ยวพ่อจัดการเองเฮ้ย
โอเค ป๊าป๊าจะอุ้ย
นี่แน่
ว้า
มาดิ
ป๊าป๊าเป็นตัวใหญ่โอ้ไม่โอ้นะโอ้น่ากลัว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 ขอแอบก่อน
นี่แน่
โอ้ป๊าป๊ามันตัวใหญ่โคตรใหญ่เลย
มาดิมาดิ
ป๊าป๊าสู้สู้ป๊าป๊าสู้สู้
มาดิ มาดิ
ป๊าสู้มัน
เฮ้ยอี
สู้มัน
เฮ้ยอี
โอ้โหตัวใหญ่พอกันเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ป๊าป๊าสู้เขาป๊าสู้เขาไปถึงนู่นแล้วไปถึงนู่นแล้ว
อี นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
โอ้เราตัวเล็กนิดเดียวเองอยากช่วยป๊าป๊าจังป๊าสู้สู้ป๊าสู้สู้โอ้โหตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ป๊า
นี่แน่โอ้โอ้โอ้ยเจ็บเจ็บ งั้นก็ต้อง เจอนี่
เหมือนมันจะเป็นเจ้าตัวบิ๊กเบิ้มอัลติเมทอะไรตาตาอะไรสักอย่างน่ากลัวจัง
เอ้ย ลูกลงไป ของแรงกำลังมาเฮ้ย
โอเคป๊า
เออ
โอ้โห ลูกใหญ่มากมันไม่ยอมตายเลยนะป๊ามันเก่งมาก
ลูกช่วยด้วยลูกช่วยด้วย
ช่วยเหรอโอเค
เอ้ยมันมีลูกสมุนมันมีลูกสมุนตัวกระจิต
เดี๋ยวหนูจัดการตัวกระจี๊ดเองป๊าไปฆ่าตัวตัวใหญ่เลย
อี อี อีมาดิ
อะ นี่แน่
ศัตรูของแกคือฉันมาดิ
นี่แน่ ฮะ อย่าไปทำป๊าป๊านะเจ้าตัวกระจิ๋ว
นี่ อี
นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยโห
อี ไอ้นี่มันไม่ใช่
มันโคตรอืดเลย
อันนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วไอ้นี่มันบอสชัดๆอ่ะ
โอ้
อ๋อตายแล้ว
โห ตายแล้วโหป๊าโคตรเก่งแต่ว่ามันโหดมากๆป๊ามันโคตรโหดเลยมันคืออะไรนะอาจจะอาจจะมาเอาต้า
อ่า พ่อขอเรียงพ่อขอเรียงชื่อมาก่อนมันคือ super ultra ultimate big บึ้ม Skibidi Toilet อะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อพี่บึ้มใช่ไหมป๊าโหเขาโคตรโหดเลยอะแต่ว่าก็ไม่ขนามือป๊าป๊าหรอก
เออ พ่อหมดแรง โอ้ย พ่อหมดแรงโอ้โหกลับมาร่าง original เฉยเลยอันนี้มันเป็นอีกร่างหนึ่งอะลูกที่เอาไว้แบบปลอมตัว
อ๋อโอเคป๊าแต่ป๊ารีบกลับตัวด่วนเลยหนูไม่กล้าเดินอย่างนี้คนเดียวนะ
แป๊บนึง ชึบอ่า
โอ้โอเค
ไปไปลูกไปต่อกันดีกว่า
ป๊าไหวไหมเนี่ยป๊าหอบแหกๆเลยอะ
ไหวไหวแต่กว่าจะใช้ร่างนั้นได้อีกก็น่าจะอีกหลายนาทีอะประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า
โอเคโอเค โอเคไม่เป็นไรหนูเชื่อใจป๊าป๊านะแล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วลูกใกล้ถึงแล้วมันมีจุดประจำของพ่ออยู่เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยเกิดเยอะเลย
ประจำ
One hour later.
โอเคป๊าแล้วถ้าเราไปทางป่าแล้วมันจะไปหาตรง Skibidi Toilet ได้ไงป๊าหนูไม่เข้าใจเลย
นี่เลี้ยวขวาทางนี้ลูก
โอเคป๊าแล้วไปไหนต่อเนี่ยอันนี้มันไม่เหมือนที่ดักซุ่มตีหรืออะไรเลยนะป๊า
ไม่มันไม่ใช่ตรงนี้ลูกไปไปอีกนิดนึงมันต้องไปอีกนิดนึง
เหมือนตรงนี้จะเป็นสนามบินใช่ไหมป๊า
มันเป็นสนามบินร้างลูกในเมืองเนี้ยตรงนี้แหละต้องข้ามไปแต่ว่าเคลียร์ทางเลยดีกว่าถอยไปลูก
หนู เออโอเคป๊า โอ้
อืม
โอ้โหป๊าป๊าโคตรโหดเลยอ่ะนี่ขนาดสู้กับพี่เบิ้มมานะเนี่ย
<laughs> เพราะว่าจบงานนี้เราต้องย้ายบ้านแล้วลูก
แล้วไหนป๊าบอกว่ามี Skibidi Toilet หนูไม่เห็นสักตัวเลยเห็นแต่พื้นที่มันเป็นรูเนี่ยป๊าหนูไม่เข้าใจอ่ะ
นั่นสิมันหายไปไหนหมดวะ
แล้วคือปกติป๊ามาสู้ตรงนี้เหรอ
ใช่นี่ไงร่องรอยที่ปาสู้
โอ้แล้วมันหายไปไหนหมดอ่ะไม่เห็นมีสักตัวเลยมันไม่เกิดหรอไม่น่าใช่นะหนูว่ามันแปลกๆนะถ้าป๊าบอกว่ามาสู้ตรงนี้ประจำเนี่ยมันจะต้องมีหรือว่ามีหลุมมีรูอะไรหรือเปล่านะ เอ๊ะ ป๊าหนูได้ยินเสียงอะไรตรงกำแพงด้วยป๊ามาฟังดูสิ
หืม ไหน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 
เสียงเหมือนอะไรเออจะจะเย็ดเย็ดอะไรสักอย่างป๊าป๊าได้ยินป๊าลองฟังดูสิ
เอ้ย
เนี่ย
เสียงนี้มัน
ป๊ามันคือเสียงอันนี้ใช่ไหมหนูเคยได้ยินเฮ้ยป๊าจริงๆด้วยมันมีเสียงดังมากๆด้วย
ลูกถอยมาถอยมาถอยมา
แล้วมัน เออโอเคป๊า
เดี๋ยวพ่อเปิดทางเอง
โอเค
พ่อไม่เคยพ่อไม่เคยเข้าไปดูในนี้ด้วยดิ
มัน โอเคเออ
โหไม่พังด้วย
มันแข็งแรงมากป๊า ป๊าชาร์จพลังอีกแล้ว
อืมโอ้โห
โห โห ป๊ามันเยอะเกินไป ป๊าโอ้ ป๊า
ลูกถอยถอยห่างถอยห่างถอยห่าง
ไม่ ไม่ โอ้แล้วที่หนูคิดว่าทำไมมันถึงไม่มีเพราะอย่างนี้ใช่ไหมป๊าแล้วข้างใน ยังมีอยู่เยอะมากโอ้
ก็ต้องกำจัดทิ้งให้หมด
ป๊ามีตัวใหญ่ด้วย โอเค ป๊าเปิดทางเลยเดี๋ยวหนูเข้าไปบวกด้วย
ฮึบ เอ้ย
อึ๊บ ฮึบโปเกตายแน่
โอ้ยโอ้ยตรงนี้ยังมีอีกตรงนี้ยังมีอีก อืม
แปลว่ามันออกมาไม่ได้แน่ๆเพราะมันเป็นหลุมอยู่
อืม
นี่นี่ฮึบเฮ้ย นี่ไงพี่เบิ้ม นี่
อืม
เฮ้ยตัวใหญ่เหมือนมันกำลังทำอะไรอยู่นะป๊ามันไม่สนใจเราเลยโอ้
เอ้ยนี่ไงนี่ไงมันมาแล้วโอ้ยโอ้ยพ่อต้องเรียกกำลังเสริมอ่ะ
หนู หนูว่าผิดเองที่หนูบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยมันมาอีกแล้ว
โอ้ยมันเยอะมันเยอะเกินมันเยอะเกินมันเยอะเกินพอพ่อต้องเรียกกำลังเสริมแล้ว
เฮ้ย แต่ว่าตัวใหญ่มันดูกากมากเลยนะป๊าแต่ตัวเล็กเนี่ยวิ่งไม่หยุดเลย
ลูกถ่วงเวลา
ฮึบ
ถ่วงถ่วงเวลาไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อเรียกกำลังเสริมมาหนึ่ง
โอเคป๊านี่ไง
ฮัลโหล
โอเคฮึบ
cameraman ที่เดิมที่เดิมที่เดิมเยอะมากคราวนี้มันเยอะมากขอกำลังเสริมด่วน
A few minutes later.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำงานจัดการดิจัดการดิ
Cameraman จัดการมาแล้ว เฮ้ยกำลังสู้กันแล้วโอ้โหโอ้โหหลุมโอ้โหสู้กันในหลุมอ่ะ
โอ้ย อือ
อ่ะโอ้โห
ลูกใช้ระเบิดเขียวใช้ระเบิดเขียวนัดเดียวตายนัดเดียวมันตาย
โอ้หนูกำลังดู cameraman สู้กันอยู่ป๊าดูดิโอ้
อืม อืม
cameraman โหดมากๆป๊า
อืม โอ้ยตรงนี้เกิดเยอะมากตรงนี้เกิดเยอะมาก
เจ้าหัวส้วมตายไม่หยุดเลย
สู้มันสู้มัน
โอเค หนูจะช่วยเป็นกำลังเสริมนี่ไง นี่เนี่ยขนาด cameraman มานิดเดียวอ่ะยังสู้ได้เลยป้าดูดิความเขาโหดอ่ะ
เนี่ยยืนมองเลยยืนมองเลยยืนมองเลยแค่นั้นแหละยืนมองเลย
สู้ สู้ cameraman สู้สู้ cameraman สู้สู้ โอ้ป้าหนูเหนื่อยมากเลยนี่เป็นครั้งแรกที่หนูต้องได้บู๊เลยนะเนี่ยหนูเหนื่อยมากเลย
แบบนี้นะลูกพ่อทำอย่างนี้
อ๋อทำไมมันเดินอ๋อป้าอ๋อหนูก็ว่าอยู่ทำไม cameraman ตัวนั้นมันเดินป้าอย่ายิง
โอ้โหยังไม่หมดยังไม่หมด
อย่ามา เยอะอ่ะโอ้โหมันลุมมันลุม cameraman หนูว่าเขาไม่ไหวแน่ๆเขาต้องตายแน่ๆ
อืม งั้นก็โดนนี่ไป
ป้าชาร์จกระสุนหนูกำลังช่วยเขาอยู่
อืม
คุณ cameraman ใจแข็งไว้นะ โอเค
อ้าว
โอ้
อ้าวแล้วพ่อจะปล่อยไหนนี่
<laughs> หนูเก่งไหม ไปตรงประตูเลย
เพดาน อืมโอ้โห
แล้วทีจะมามันก็มาแบบงงๆเลยอะป้าแล้วมาเยอะด้วยขอบคุณนะคะคุณ cameraman สองคนเลยพวกคุณเกือบตายแล้วด้วยดีนะที่หนูช่วยไว้ <laughs> โอเคฟ้าหนูว่าเรากลับกันเถอะน่าจะไม่มีจริงๆแล้วมั้งรอบนี้เพราะว่าถ้ามีรอบนี้หนูว่าหนูฆ่าตัวตายดีกว่า
อืมพ่อก็เหมือนกันพ่อง่วงมากเลยตอนนี้
โอ้แง่ละป้าใช้พลังไปเยอะมากๆเลยแล้วป้าสุดยอดมากวันนี้ป้าโคตรเท่อะป้า
พ่อเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้ว
<laughs> เอ๊ะ ป้าอะไรอะเหมือน
อืม
หน้าตาเหมือนส้วมเลยป้าดูนั่นสินั่นอะป้ามาดูเร็วเฮ้ยมันเหมือนส้วมยักษ์เลยแต่ว่ามันเป็นส้วมเปล่าๆป้าไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะดูสิโอ้ใหญ่มาก
อื ม
เออ
เอ๊ะ
ป้าป้า
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ ป้าตัวนี้หนูเคยเห็นมันมันอยู่ในโบสถ์มันมันมันโหดมากเลยนะป้าทำไงดี
ลูกรัก ลูกรออยู่ตรงนี้นะไม่ต้องกลัวพ่อจะจัดการเจ้าตัวนี้เองมันไม่ขนามือพ่อหรอกแกมาแค่ตัวเดียวเองเหรออวดดีจังนะพ่อจะจัดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันซะ
พ่อพ่อเอาพ่อจะคืนมานะ แก ฉันจะตามหาแกให้เจอแล้วพ่อจะคืนมา